พอดแคสต์เสียงกระดิ่งที่ไม่มีใครกด สวัสดีครับ คุณกำลังฟังรายการเสียงเงาในโรงเรียนเก่ากับผม และคืนนี้ผมจะพาคุณเดินเข้าไปในโรงเรียนแห่งหนึ่ง โรงเรียนที่มีประตู ไม้บานเก่า สนามหญ้ากว้าง และอาคารเรียนทรงคลาสสิก ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ ยกเว้นแค่เสียงจากอีกโลกหนึ่งที่ยังคงวนเวียนอยู่ ท่ามกลาง ห้องเรียนที่ไม่มีใครใช้งานแล้ว คืนวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่เรื่องเล่าแห่งความหลอน ความลับที่ครูไม่อยากพูดถึง นักเรียนไม่กล้าเล่าและภารโรง ไม่อยากแม้แต่จะเดินผ่านตอนค่ำ ตอนที่หนึ่ง ทำไมถึงห้ามเข้าอาคารหลังนั้น เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากฝ้ายนักเรียนหญิงในระดับมัธยมปลาย ที่ย้ายมาใหม่ในช่วงกลางเทอม เธอเป็นคนร่าเริงเข้ากับคนง่าย แต่ก็เป็นคนที่ชอบท้าทายคำสั่ง โดยเฉพาะคำสั่งที่ไม่มีเหตุผล วันแรกที่มาโรงเรียนเพื่อนใหม่พาเธอเดินชมรอบๆ ทุกอย่างดูปกติจนมาถึงอาคารไม้หลังเก่าที่ตั้งอยู่หลังโรงอาหาร อาคารนั้นเกือบจะถูกรั้วลวดหนามกั้นไว้ รอบด้านประตูถูกปิดล็อกแน่นหนา มีป้ายเตือนเป็นกระดาษซีดจางว่า ห้ามเข้าโดยเด็ดขาด เพื่อนคนหนึ่งพูดกับเธอเบาๆ ว่าที่นี่เคยเป็นห้องดนตรีเก่า แต่ไม่มีใครใช้มานานแล้ว เพราะเคยมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ฝ้ายหัวเราะเบาๆ และตอบไปว่า ก็แค่ห้องเก่าจะกลัวอะไรกันนักหนา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ตอนที่สองเสียงเพลงจากห้องร้าง หลังจากนั้นไม่กี่วันมีเสียงลือกันว่า ตอนเย็นหลังเลิกเรียน มีคนได้ยินเสียงเปียโนดังมาจากอาคารเก่า ทั้งที่ไม่มีใครเข้าไปได้ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงซ้อมธรรมดา มันเป็นทำนองช้าเศร้า และลึกลงไปในจิตใจ เหมือนเพลงกล่อมเด็กที่ไม่มีวันจบ ฝ้ายเองก็ได้ยินเช่นกัน ในวันหนึ่งที่เธอเดินผ่านอาคารนั้นเพียงลำพังเสียงดัง ลอดหน้าต่างที่ถูกปิดตายมาแผ่วๆ จนเธอขนลุกโดยไม่รู้ตัว วันต่อมาเธอถามครูเวรยามเกี่ยวกับอาคารนั้น ครูนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า ที่นั่นไม่ควรเข้าไปเพราะบางเสียงไม่ได้มาจากคนที่ยังอยู่ ตอนที่ สาม บันทึกจากสมุดเพลงเก่า ความอยากรู้ของฝ้ายเพิ่มขึ้นทุกวัน เธอตัดสินใจแอบเข้าไปในอาคารหลังเลิกเรียน โดยแงะประตูด้านหลังที่ยังพอเปิดได้ ข้างในเต็มไปด้วยฝุ่นเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตในทุกก้าวที่เหยียบ เดินเข้าไปโต๊ะเก้าอี้วางทิ้งไว้ เหมือนมีใครเพิ่งหนีออกไปเมื่อไม่นานนัก และตรงมุมห้อง เธอเห็นเปียโนหลังหนึ่งที่ยังดูใหม่กว่าสิ่งอื่นรอบตัว เธอเดินเข้าไปใกล้ แล้วพบสมุดโน้ตเพลงเล่มหนึ่งวางอยู่หน้าแรกของสมุดนั้น ไม่มีชื่อแต่มีลายมือหวัดๆ เขียนคำสั้นๆ ว่า อย่ากลับมาเล่นอีกเลย มันยังรออยู่ตรงนั้น เธอเปิดต่อไปอีกหน้า และทันใดนั้นเอง เปียโนก็ดังขึ้นเองหนึ่งโน้ต ทั้งที่เธอไม่ได้แตะมันเลย ตอนที่สี่ เสียงรองเท้านักเรียนในตอนค่ำ หลังจากวันนั้นฝ้ายเริ่มฝันซ้ำทุกคืน ฝันเห็นนักเรียนหญิง คนหนึ่งนั่งเล่นเปียโนในห้องเรียนเก่า เสียงเพลงที่ได้ยินในฝัน คือเสียงเดียวกับที่เธอเคยได้ยินนอกอาคาร เพื่อนในกลุ่มเริ่มสังเกตเห็นว่า ฝ้ายเปลี่ยนไปเธอพูดน้อยลงมักเหม่อลอย และในบางคืน เพื่อนที่พักอยู่หอเดียวกันก็เล่าว่า ได้ยินเสียงรองเท้านักเรียนเดินวนอยู่หน้าห้องของฝ้ายในช่วงค่ำทุกเสียงเงียบลงทันทีเมื่อเปิดประตูออกไปดู แต่พอปิดประตูกลับมา ก็จะมีเสียงเคาะเบาๆ ดังจากกำแพง ตอนที่ ห้า ความจริงจากครูเก่า ครูวิชาดนตรีคนหนึ่งที่กำลังจะเกษียณตัดสินใจเล่าเรื่องหนึ่ง ให้ฝ้ายฟังหลังชั่วโมงเรียนเธอเล่าว่า ครั้งหนึ่ง เคยมีนักเรียนหญิงผู้หลงใหลเสียงเปียโนอย่างมาก เธอมักอยู่ซ้อมดึกๆ คนเดียวเสมอ และในคืนหนึ่ง เกิดเพลิงไหม้จากสายไฟเก่าอาคารไม้ทั้งหลัง มอดไหม้รวดเร็วเกินกว่าจะช่วยใครได้ทัน เมื่อดับไฟได้แล้ว ก็ไม่พบร่างของเด็กหญิงคนนั้น มีแต่สมุดโน้ตเพลงเล่มเดียวที่ไม่ถูกเผา หลังจากนั้นทุกคนพยายามทำใจและสร้างอาคารใหม่ทับอาคารเดิม แต่เสียงเพลงยังคงดังขึ้น ทุกค่ำคืน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย ตอนที่ หก การกลับมาครั้งสุดท้าย ฝ้ายเริ่มแสดงอาการประหลาด เธอชอบนั่งเหม่อเหมือนฟังเสียงบางอย่างที่ไม่มีอยู่จริง บางวันเธอจะหยิบสมุดวาดรูปขึ้นมาวาดเปียโนเดิมซ้ำๆ หรือไม่ก็วาดภาพเด็กหญิงคนเดิมที่เธอเห็นในฝัน ในคืนหนึ่ง เพื่อนร่วมชั้นได้ยินเสียงเพลงเปียโนดังขึ้นอีกครั้ง จากอาคารร้างและเห็นฝ้ายเดินเข้าไปในนั้น ทั้งที่ทางเข้าโดนปิดกั้นไว้หมดแล้ว เธอหายไปทั้งคืน ไม่มีใครพบเธอในห้องเรียนอีกเลย เช้าวันถัดมา ครูเวมพบสมุดโน้ตเพลงเล่มเดิมวางอยู่หน้าห้องดนตรี หน้าแรกของสมุดเขียนว่า เธอเล่นได้ไพเราะมากขอบใจที่กลับมาเล่นด้วยกัน และตั้งแต่นั้นมาเสียงเปียโนก็เงียบลง ไม่มีใครได้ยินอีกเลย เรื่องเล่าในคืนนี้อาจเป็นแค่เรื่องเล่า อาจเป็นความบังเอิญ หรืออาจเป็นเสียงเรียกจากอีกด้านหนึ่งที่ยังไม่ไปไหน แต่อย่าลืมว่าในโรงเรียนทุกแห่งห้องเก่าทุกห้องเก้าอี้ตัวหนึ่ง ที่ไม่มีใครนั่งแป้นเปียโนที่ยังสะอาดเกินไป อาจเป็นสิ่งที่ใครบางคนยังเฝ้ารอให้คุณกลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้ง คืนนี้คุณนอนหลับฝันดี หรืออาจได้ยินเสียงเพลงกล่อมเบาๆ ดังขึ้นจากปลายเตียงก็เป็นได้ ขอบคุณที่ฟังรายการเสียงเงาในโรงเรียนเก่า แล้วพบกันในคืนต่อไปครับ